รถตู้หัวจรวดนะครับปี 2004 นะ เครื่อง 2JZ 3,000 ซีซีนะครับ NGV บวกเบนซินนะ บวกน้ำมันนะแก๊สโซฮอล์95 นะครับ รถถอยครับรถถอย รถเป็นของรถของสถาบันสอนผมอาจารย์ใหญ่นะครับ นำนักเรียนช่างไปมาตัดผมฟรีให้ชาวบ้านที่ วัดหนองใหญ่ตรงข้ามตลาดสดวงศกรเขตสายไหมกทมนะครับ ทุกวันเสาร์นะ ทุกวันเสาร์ครับ รับนักเรียนช่าง ตัดผมนะ มาที่วัดหนองใหญ่ ทุกวันเสาร์ครับ ตอนนี้ก็กำลังแบ่งปันกันอยู่นะครับ ชุดใหญ่
ตรงนี้เราหิ้วเยอะเพราะเราจะไปฝาก
ชุดใหญ่ ชุดใหญ่ชุดใหญ่ ชุดใหญ่ชุดใหญ่ นะตัดผมกันไป40-50 หัวนะวันนี้ ประมาณ50 หัวนะวันนี้ ตัดเยอะครับตัดเยอะเพชรมหาชนครับ หน้างานจริงๆ มาดูครับมาดู ข้าวก้นบาตร
ไม่ไอ้ตู้บริจาคใครยกไปแล้วใช่ไหม
เอาเก็บให้หมดนะเก็บของให้หมด ตอนนี้ไปดูได้กี่หัว30 40 45 หัว เยอะอยู่ โอเค
ช่วงนี้มีลูกมีเต้าหลายคน
เอาขนของขึ้นรถนะจ๊ะ สวัสดีครับ บ๊ายบาย
เป็นขยันทายเนาะ
ว่า สวัสดีครับฮะ เอาเหรอ มาอะไรมาดูสังเกตการณ์หน่อยวันนี้
เนี่ยมาดู
รอเกษียณครับ
ใจก็ถึงเสีย
เกษียณเมื่อไหร่
รอเกษียณหน้า
เนี่ย
เกษียณปีหน้าทำงานอะไรอ่ะ
ก่อสร้าง
เอาโอเคโอเค
มือไม้แข็งมันไม่เป็นเลย
วิศวะคนนี้
ก็ไปลำพี่ลำ
วิศวะ
ไปลำรอไว้ เนี่ยออกกำลังกาย ออกกำลังกายมือนะเดี๋ยวมือมันล็อก
ไม่ได้เป็นวิศวะเป็นนายช่าง
เป็นนายช่างอันเดียวกันเลย
ได้แล้วปีหน้า
นั่นแหละเกษียณค่อยมาเรียนครับครับไปแล้วพี่ ขอบคุณครับ ประโยชน์ครับประโยชน์ ประบทนานาชนิด ถึงไหมกี้ถึงไหม
ความพยายาม
สองมือสิสองมือสิคะ แรงๆเป่าไป ยกขึ้นมาเอาพังอีก โอ้ยให้ยกขึ้นให้ตรงนั้น ตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้นี่ตรงนี้ งัดเดี๋ยว
แตกเลยอาจารย์
แตกเลย
หนูขอโทษนะ
คอดิคอดิคอดิคอจับไว้จับไว้ ไม่อยู่เลย
ไม่ได้แล้วไม่อยู่เราแตกแล้ว
แตกเลยมันยกผิดที่มันต้องจับตรงนี้ตรงนี้
โอเคโอเคโอเคหนูขอโทษนะ
ฮะ
เอ้า
พังแล้ว แรงๆคิดว่ามันจะหลุดไหม ไม่อยู่แล้วมันหักตรงนี้ไงนี่มันหัก ตรงเขี้ยวตรงนี้หักไปแล้ว ไม่อยู่แล้วพักเลย
กาวสองหน้าไหมอาจารย์
เดี๋ยวค่อยว่ากัน เดี๋ยวเราไปเดี๋ยวไปซื้อที่เซเว่นอ่ะ ซื้อเซเว่นมาใส่ให้หน่อย
ได้ มีกาวสองหน้าไหม
ไม่มีกาวตาช้างอ่ะกาวตาช้าง
เสาร์หน้าหนูไม่มานะ
โอเค
พี่แล้วมีกาวสองหน้าไหม
กาวตาช้างไม่ใช่กาวสองหน้ากาวตาช้างเซเว่นมีขายอยู่เดี๋ยวค่อยแวะ ปักเชื้อเลยครับเชิญเลยครับ ขึ้นรถเลย ไม่มีใครยกถังเลยครับพี่น้อง เบื้องหลังเบื้องหลัง
เดี๋ยวแป๊บนึงนะคะ